มาร่วม เป็นจิตอาสา วันนี้นะมาร่วมจิตอาสาเป็นวันที่2อาทิตย์ที่แล้วมาครั้งหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ได้ ปกติวันอาทิตย์ผมก็ว่างเนาะพักผ่อนมันก็ประโยชน์มันน้อย แต่ถ้าเรามาตรงนี้ใช้เป็นประโยชน์ครับ แล้วก็เป็นงานของพระองค์ท่านเนาะที่ทำไว้นานแล้ว แต่ว่าเราต้องมาสานต่อ เพราะว่ามันสำคัญเรื่องน้ำเรื่องอะไรครับดีใจมากครับ แล้วก็ อยากเห็นหลาย ๆ ท่านเนาะน้องๆเยาวชนมาร่วมกัน มันจะเป็นประโยชน์ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สนุกครับ
โอเค วันนี้หนูทำอะไรบ้าง
ก็ขุดดินขุดทราย
โอเค ยากไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยไม่ยาก
อ๋อหนูรู้ไหมว่าถ้าทำแล้วจะได้อะไร
มันเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดเล็ก
อ่าฮะถ้ามีน้ำแล้วจะดีไหมคะลูก
ดีเพราะน้ำเป็นต้นกำเนิดของชีวิต
โอ้โห <laughs> ยอดเยี่ยมมากอาเชิญชวนพี่ๆน้องๆมาช่วยกันทางหน้า
ครับ
ครับโอเคขอบคุณครับ